ยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเพราะว่าเกษตรกรชาวอุทัยธานีเขาประสบปัญหาอีกแล้วครับด้านราคาพืชตกต่ำและภาวะภัยแล้งก็มีการปรับเปลี่ยนมาทำสวนเงาะแล้วก็สวนทุเรียนแทนสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีในขณะที่สำนักงานเกษตรจังหวัดครับก็ได้สนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดอีกด้วยครับ นายวิโรจน์เผ่าพันโพอายุ 45 ปีเกษตรกรที่ตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่ของจังหวัดอุทัยธานีครับซึ่งในอดีตเนี่ยเคยปลูกพืชไร่แต่ว่าประสบปัญหาราคาตกต่ำและภาวะภัยแล้ง มีการปรับเปลี่ยนมาทำสวนเงาะสวนทุเรียนแล้วก็สวนมังคุดนะครับบนพื้นที่ 25 ไร่ในลักษณะผสมผสานปรากฏว่าได้ผลดีขณะนี้ทุเรียนมีทั้งพันหมอนทองแล้วก็พันก้านยาวกำลังให้ผลผลิตสามารถเก็บเกี่ยวจำหน่ายได้แล้วเป็นทุเรียนที่มีรสชาติดีเนื้อนุ่มหอมหวานมันเนื้อมากเม็ดลีบเรียกได้ว่าใครได้ทานแล้วจะต้องติดใจในรสชาติอย่างแน่นอนครับ ถึงกับมีนักท่องเที่ยวบางรายที่มาเที่ยวแล้วก็ได้ลิ้มลองนะครับซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากญาติๆมีมูลค่านับหมื่นบาททีเดียวครับหมอนทองตอนนี้จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 80 บาทในขณะที่พันก้านยาวขายราคากิโลกรัมละ 200 บาท นอกจากนี้ยังมีเงาะโรงเรียนซึ่งแม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่มีจุดเด่นก็คือเนื้อจะกรอบหวานร่อนเม็ดรีบเล็กไม่ฉ่ำน้ำ ทำให้ง่ายเวลารับประทานนะครับไม่เปื้อนมือโดยขายกิโลกรัมละ 25 บาท โดยแต่ละวันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอุดหนุนซื้อผลไม้ถึงที่บ้านเลยทีเดียวครับทำให้ไม่ต้องไปขายที่ตลาดซึ่งสามารถสร้างรายได้ในแต่ละปีเนี่ยเป็นกอบเป็นกำดีกว่าปลูกพืชไร่ซึ่งมีความเสี่ยงสูงขณะที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอุทัยธานีได้สนับสนุนให้สวนเงาะสวนทุเรียนแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่สำคัญของจังหวัดอีกแห่งหนึ่งด้วยก็เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่สนใจไปสัมผัสชมไปเยี่ยมชมแล้วก็ลองชิมผลไม้จากสวนที่อุทัยธานีได้ครับ